สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว Walk See World หลังจากที่ครั้งที่แล้วเราได้ทำคลิป กล้อง Insta 360 X4 ที่มีความละเอียดถึง 8K นั่นเองนะคะ เราก็มาทดสอบการถ่ายภาพ โดยใช้ความละเอียด 8K ภาพออกมาสวยและชัดเจนมากนะคะ โดยที่คลิปนี้นะคะก็จะมี ภาพและวิดีโอที่ถ่ายจากทางกล้อง Insta 360 X4 แล้วก็กล้อง iPhone 14 Pro Max นั่นเองนะคะ นี่จะเป็นกล้องที่ถ่ายจาก Insta 360 X4 โดยใช้ การประมวลผลภาพแบบ 8K หรือ 8K นั่นเองนะคะ ภาพที่ได้มีความละเอียดมาก ถึงแม้จะซูมเข้าไปใช้แอปซูมเข้าไปใกล้มากๆนะคะ เพราะว่าตอนถ่ายนั้นคนมุงดูน้องแมวน้ำเยอะมาก แอดมินก็เลยใช้ selfie stick นะคะ แบบ ยาว no drone no problem นะคะ ถ่ายตั้งขึ้นไปบนฟ้านะคะ แล้วก็crop ภาพที่ได้จากระยะไกล ถือว่าความละเอียดนั้นพึงพอใจสุดๆเลยนะคะ และสถานที่ที่เราไปเที่ยวในวันนี้ก็คือ La Jolla Cove นั่นเองนะคะ ก็เป็น เมืองที่อยู่ทางใต้ของมลรัฐแคลิฟอร์เนียนะคะ แล้วก็ตั้งอยู่ใน City of San Diego นะคะ ขับรถจาก Orange County มาประมาณชั่วโมงครึ่งนะคะ ไม่ไกลมาก ที่จอดรถก็จะหายากนิดนึงเพราะเป็นวันเสาร์นะคะ วันนี้ก็เป็นวันครอบครัวเด็กๆเยอะนะคะ คนมาทะเลกันเยอะมากๆ บรรยากาศสวยงามสุดๆเลยนะคะ คือเป็น spot ที่นักท่องเที่ยวจากทั่วโลกนิยมมาดูแมวน้ำกันเหมือนกันนะคะ ตรงนี้ เป็นจุดที่มีแมวน้ำเยอะที่สุดทางใต้ของแคลิฟอร์เนียนะคะ ถ้าเป็นช่วงกลางๆก็จะอยู่ที่ซานซิมิออนนะคะ และเป็น beach ที่ยอดฮิต ที่คนชอบมา hang out กันนั่นคือ La Jolla Shores นั่นเองนะคะ มีร้านอาหารไทย มีคาเฟ่ มีร้านอาหารอิตาเลียน ร้านอาหารเม็กซิกันมากมายเลยนะคะ และร้านที่แอดมินชอบที่สุดที่เห็นวิวทะเลติดทะเลนะคะ ก็คือ เอ็ดดี้นะคะ ร้านเอ็ดดี้อร่อยมากเลยนะคะ เป็นร้านอิตาเลียนซีฟู้ดแล้วก็ New American นะคะ อาหารคืออร่อยมาก ๆ เลย โดยเฉพาะสเต็กแล้วก็ซีฟู้ดนะคะ มีoyster bar ด้วย ที่นี่ก็จะมีwildlife เยอะมากเลยค่ะ มีทั้งนกพิริกัน มีทั้ง squirrel มีทั้งนกที่แอดมินไม่รู้จักว่ามันคือนกอะไรนะคะ แล้วก็มีฉลามด้วย เนื่องจากมีแมวน้ำก็ต้องมีฉลามนะคะ แต่ละปีจะมีฝูงฉลามไซส์กลางและไซส์เล็กนะคะ วนมาดักกินแมวน้ำนะคะ ซึ่งทุกท่านทราบหรือไม่ว่าจุดนี้เป็นจุดที่สามารถดำน้ำสกูบาไดได้ด้วยนะคะ เราจะมองไปนะคะจะเห็นนี่ค่ะนกพีระกันนะคะ ตัวจะลักษณะคล้ายๆกับนกโบราณคล้ายๆกับไดโนเสาร์นะคะ และแมวน้ำที่นี่จะเป็นแมวน้ำพันธุ์ ไซส์เล็กนะคะ ไม่ได้เป็นแมวน้ำ Elephant Seal แบบซานซิมิออนนะคะ จะเป็นแมวน้ำขนาดเล็กนะคะ เราไปดูน้องแมวน้ำกันค่ะ นี่ค่ะ น้องๆขี้เซามากเลยค่ะ จะชอบขึ้นมาหลับมานอนบนฝั่งนะคะ ตัวผู้นะคะจะมี การ เขาเรียกว่าไง ขออภัยค่ะ มีครอบครัวนะคะ มีภรรยาได้ 4-6 คนเลยนะคะ และตัวเมียนะคะ จะตั้งท้อง ปีละ1ครั้ง และอุ้มท้อง 9 เดือน เหมือนมนุษย์เราเลยนะคะ อุ้มท้อง 9 เดือน และมีลูกได้ปีละ1ครั้งเท่านั้นนะคะ นี่ค่ะ เขาก็จะรักกันนะคะ ตัวผู้ตัวเมีย เขาก็จะขึ้นมานอนก่ายเกยกันอยู่บนหาดนะคะ แต่ก็มีตัวผู้บางตัวที่ดุร้ายเหมือนกันนะคะ ที่ไม่ชอบตัวเมีย แล้วก็ แบบว่าอารมณ์ฉันไม่ค่อยชอบ แมวน้ำตัวเล็กๆนะคะ ก็จะมีจ้วงกันเหมือนกันนะคะ และแมวน้ำที่นี่ก็จะมีทั้งสีบรอนซ์แล้วก็สีดำนะคะ บางตัวก็จะชอบว่ายน้ำ บางตัวก็จะชอบนอนนะคะ ส่วนตัวที่เป็น ตัวลูกนะคะ ก็จะตามติด ตัวแม่นะคะ ก็คือดูแลลูกใครลูกมันนั่นเอง ถ้าทุกคนมองเห็นภูตรงกลางค่ะ บางตัวก็ดำผุดดำว่ายอยู่ในนั้นนะคะ น่ารักมากๆเลยค่ะ แล้วก็น้องมีลักษณะคล้ายๆหมาชิวาวาเหมือนกันนะคะ น้องบางตัวก็มีการเห่า อุ๋งอุ๋งอุ๋ง บางตัวก็งงงงงงเหมือนกัน หน้าตาเขาก็ไม่ต่างจากชิวาวาเท่าไหร่นะคะ น่ารักมากๆเลยค่ะ และอาหารของน้องที่น้อง รับประทานก็คือปลาตัวเล็กๆนะคะ น้องจะดำน้ำลงไปจับปลากิน บางทีน้องจึงโดนปลาฉลาม จับไปรับประทานนะคะ แต่ถึงแม้จะมีฉลามจุดนี้ก็ยังมีคนมาเซิร์ฟค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะคะ หลักสิบค่ะ อาจจะไม่หนาแน่นเท่าซีไซด์กับสวามินะคะ การเดินทางมาก็เดินทางมาด้วย I5 South Brown นะคะ ก็คือ ลงใต้มาตาม I5 มาเลยค่ะ แล้วก็ Exit La Jolla Village Cove นะคะ แล้วก็ เลี้ยวซ้ายไปตามถนนโทเลพายนะคะ จากนั้นเลี้ยวขวาหาที่จอดฟรีได้นะคะ ที่ La Jolla Cove นะคะ ถ้าขึ้นไปจอดตามท้องถนนหรือ Valet Parking มีสิทธิ์จ่ายวันละ 15-40 ดอลลาร์นะคะ แต่ถ้าจอด ถนนเลียบ Cove นะคะ ก็จะจอดฟรีได้ 2-3 ชั่วโมงนะคะ ทางตอนเหนือของ Cove ก็มีถ้ำด้วยนะคะ ให้ลงไปชม แต่วันนี้คิวยาวสุดๆ แอดมินก็เลยไม่ได้ลงไปหลายรอบแล้วค่ะ ไม่มีอะไรก็เดินบันไดลงไปสุดถ้ำก็จะเป็นปากปล่องและให้มองคลื่นซัดเข้ามานะคะ แอดมินชอบด้านบนมากกว่านะคะ ที่มีน้องแมวน้ำ ตอนนี้น้องๆเริ่มตื่นกันแล้วนะคะ เวลาเขาตื่นเขาก็จะ มีการแบบว่า แย่งที่นอนกันนะคะ บางตัวก็ จ้วกกันนิดนึงนะคะ หยุมหัวกันนิดหน่อย เขาก็ทำกันเล่นๆนะคะ ไม่ถึงขั้นทำร้ายกันนะคะ ตัวลูกก็จะชอบนอนก่ายเกยอยู่กับตัวแม่ค่ะ น่ารักมากๆเลยนะคะ อย่างจุดนี้นะคะ เขาจะนอนก่ายกันหนาแน่นเลย เนื่องจากแมวน้ำเขามีขนที่ละเอียดมากๆเลยนะคะ เขาก็มานอนตากแดด ผึ่งขนนะคะ พอเขาแห้งได้ที่เขาก็ลงไปว่ายน้ำใหม่นะคะ เขามีการอพยพด้วยนะคะ บางทีเขาก็ไปตามบีชต่างๆ เขาก็ไปอยู่ เพีย39 ซานฟรานซิสโกบ้าง เขาก็กลับลงมาซานดิเอโกบ้างนะคะ เขาก็มีการ road trip นะคะ เห็นไหมคะ บางตัวตัวผู้ตัวใหญ่ๆนะคะ ก็ไม่ค่อยชอบใจ ก็จะมีการแย่งที่นอนกันนิดนึงนะคะ ส่วนตัวเล็กก็จะเกาะกลุ่มอยู่กับเด็กๆเหมือนกัน แล้วก็พยายามเกาะกลุ่มอยู่กับแม่ของตัวเองนะคะ ส่วนตัววัยรุ่นนั้นก็จะเรียกร้องความสนใจเพื่อหาคู่นะคะ ถ้าเป็นมนุษย์ตอนนี้ก็ปัด Tinder ไปเลยนะคะ หาคู่ โอเค เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศนะคะว่าน้องๆเนี่ยใช้ชีวิตกันยังไงนะคะ แอดมินจะเงียบให้ฟังเสียงน้อง อย่างจุดนี้นะคะ คือน้องเพิ่งคลอดใหม่นะคะ สปอตนี้ก็จะเต็มไปด้วยเลือดนะคะ เพราะว่าตัวแม่เพิ่งให้กำเนิดลูกนะคะ อย่างจุดนี้นะคะ เป็นจุดที่ให้ดำน้ำได้ค่ะ เดินมาจนสุดขวามือนะคะ เกือบๆถึงถ้ำ ก็จะเป็นจุดที่ทุกคนสามารถมาดำน้ำสกูบาไดฟ์ได้ ใครที่ไม่มีอุปกรณ์ก็สามารถเช่าผ่านเอเจนซี่ได้นะคะ แต่ราคาค่อนข้างแพงมากๆ และจุดนี้ก็จะมีห้องน้ำสาธารณบริการนะคะ มีชายหาดให้ลงไปเล่นน้ำได้ด้วย นั่นก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะคะ ที่แมวน้ำอาศัยอยู่ แต่ไม่หนาแน่นเท่าจุดเมื่อกี้นะคะ ตรงนี้ก็จะค่อนข้างสูงนิดนึงนะคะ จะเป็นแมวน้ำวัยรุ่นนะคะ วัยเด็กจะปีนขึ้นไปไม่ไหวตัวนี้ก็จะเป็นแมวน้ำเจ้าถิ่นนะคะ ใครที่มาดำน้ำตรงนี้ นางก็จะว่ายไปใกล้ๆ แล้วก็โวยวายแบบ อาก วาก อุ้ง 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 แบบมาทำไม ทำอะไร มนุษย์ นุษย์ นุษย์ ทำอะไรอยู่ เขาจะปั่นป่วนมากเลยนะคะ ตัวนี้เขาจะส่งเสียงแบบว่าดังลั่นบีชเลย เขาไปใกล้คนที่กำลัง snorkeling dive เหมือนกับว่า เฮ้ย ยูนี่มันบ้านฉันนะ ฉันไม่ให้ยูดำน้ำตรงนี้ เขาก็พยายามแบบ แต่เขาไม่ได้ทำร้ายนะคะ เขาอาจจะเข้าไป approach ใกล้ๆมนุษย์ แล้วก็ส่งเสียงดังให้รู้ว่า เอ้ย นี่มัน territory ของฉันนะ เธออย่าป่วนนะ ดำน้ำดีๆ ห้ามป่วน นี่ค่ะ คือทำตัวแบบอาเจ๊เจ้าของตลาดนะคะ ตัวนี้เขาก็จะดุดุนิดนึง ไล่ที่ หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะไปที่ Coronado Island กันนะคะ แล้วก็เราจะไป hiking ที่ Torrey Pines State Park ด้วย พบกันคลิปหน้ากับ Walk See World Channel นะคะ ฝาก Subscribe ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
Wow. Wow.
I just want to see how much they are.
Hello, birdie. Hello, birdie.